ซูมไปที่หน้าตาจ่อยฮะซูมไปที่หน้าตาจ่อยฮะ โอ้โห ยักกะกาเลย <laughs> ว่ายักกะนกยักกะกาเลย ดูสิ โอ้ เต็มท้องฟ้าเลย โอ้คนนั้นคือเจ้าภาพในการเผานะครับ <laughs> นู่นตรงครับตรงครับตรงนั้นนะครับแปะแปะแปะอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นไฟหรือเปล่า อยู่ข้างในนั่นแหละนี่ไงนี่ไงนี่แหละแปะแปะแปะอยู่ข้างในนะครับ ก็มันก็น่าจะไหม้แค่บายก็ไม่รู้ว่ามันจะไหม้ตรงนู้นแค่ตรงเดียวหรือว่ามันอาจจะลามมาตรงนี้ก็ได้นะครับนะใครจะไปรู้นะครับฮะ มันมีกระเบื้องแผ่นหนึ่งครับที่น่าสงสัยมากๆเลยครับว่าใครเอาไปใส่ กระเบื้องอะไรก็ไม่รู้ครับไม่ต้องหยิบหรอกครับ <laughs> ตาจอยไงเจ้าภาพขึ้นมาแล้วครับเจ้าภาพในการเผา <laughs> ฝุ่นปลิวเต็มเลยครับดูสิเนี่ย ปลิวเต็มเลยนู่นลงมาถึงข้างล่างก็มี นู่นครับนู่นข้างล่างก็มี ฮะ ตากวาดแล้วก็ให้หมดเนี่ย นี่ครับดูลอยมาถึงนี่เลยฮะลอยไปฮะไปดู มันไปถึงหน้าบ้านเลย นี่มาถึงหน้าบ้านเลย นี่มันมาถึงหน้าบ้านเลย คนดูสิโอ้ยยุงยุงยุง
ยุงเยอะ ให้มัน ไม่เกิดขึ้นไปอีก
เออ ครับ
ไม่ออกดอกเลยนะกอนี้
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงสัปดาห์หน้าไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ไม่ต้องสงสัยนะครับบอกไว้เลยว่า